ปรากฏการณ์ความสนุกครั้งแรกจากเวทีคอนเสิร์ตสู่จอทีวี กับคอนเสิร์ตกระแสแรงแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ของศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไต พิเศษสุดๆสำหรับแฟนช่องวัน สามสิบเอ็ด ในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ สิบสอง MULTIBIRD จักรวาลธงไชย วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม และวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป สนุกจัดเต็มทุก multiverse ไปพร้อมกัน จัดเต็มทุกเพลงดัง
Loving you too much, so much, very much right now.
และว้าวไปกับ musical play โชว์สุดพิเศษ นีโอโกโบริ ที่จะออกตามหาฮิเดโกะแล้วมาลุ้นกันว่าฮิเดโกะตัวจริงจะเป็นใคร
เอ๊ะ หรือว่าฮิเดโกะมาแอบอยู่ในนี้
และมาสนุกกันต่อกับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่ขนทัพกันมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆในจักรวาลธงไชยกันอย่างใกล้ชิด ห้ามพลาด รับชมครั้งแรกทางทีวีก่อนใคร กับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ สิบสอง MULTIBIRD จักรวาลธงไชย ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม และวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด